ครับ ต้มเลือดหมูครับ ต้มเลือดหมู
อุ้ยหาย
อะไร ตากล้องนะอืม ต้มเลือดหมูครับ ต้มเลือดหมู อ่า
ที่ไม่ได้ทำเอง
ไม่ได้ทำเองครับ ไม่ได้ทำเอง คือเจ้านี้เจ้านี้เชฟบิ๊กกินมานานแล้วครับ กินมานานแล้ว
จะปิดร้านจ้ะ
อืมก็ก็ปิดร้านแล้วก็เราก็ไปซื้อ ไปซื้อเขามากินบ้านครับ
อร่อยบอ
โอ้ยแซ่บครับ เลือดหมูครับ
ถ้าคนกินบ้างดี
เดี๋ยวดิ อืม
หมดแล้วเหรอพ่อ
กับเนี้ยมีอยู่กับอ่าข้าวสวยร้อนๆครับ อันนี้ก็เป็น หมูเด้งครับ หมูเด้ง หมูเด้งเด้งหมูเด้งเด้งหมูเด้งเด้ง
ไม่หาย พ่อพี่เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาใหม่ละเอานี่เลยหมูเด้งเด้ง จะมีราดน้ำจิ้มครับราดน้ำจิ้ม ชอบกินรสจัดก็ราดรสจัดเลยครับ
เอาให้หมดเลยดิ
ข้าวสวยร้อนๆครับ มาครับ ลุย อืม
ไปดิ
อืม ลองหมูเด้งอีกทีครับ เอาเดี๋ยวดิตากล้องไหม
ก็คนอยากกินไก่อ่ะ
อืมถ่ายไปกินไปก็ได้ลูก หมูเด้งครับ อืม อืม
อร่อย
อ่า กินของแซ่บก็อยากมาฝากพี่ฝากน้องครับ
ไก่เด้งเด้ง
พิกัดครับ พิกัดอ่า สี่แยก
ไฟแดง
สี่แยก ไม่ใช่สี่แยก ไฟฟ้าสี่แยกไฟฟ้าครับ ไฟฟ้านางรองครับ ป้าแกจะขายตอนเช้าครับ ขายตอนเดียว เอ้ยขายขายขายตอนเช้า อ่ามีมีก๋วยเตี๋ยว มีเกาเหลา มี เนี่ยครับ
มีไก่ทอด
อ่านี่ด้วยอ่า
ไม่หาเลย
ต้มมีมีต้มเลือดหมูนะครับ อ่าเอาเร็วๆรีบ ไป ต้มเลือดหมูครับ อืม ผมว่า แซ่บครับ มัน รสชาติกลมกล่อมมากลงตัวมาก มาครับ
พูดแล้วบ้างนี่พ่อ
พูดลาวเนาะอ่านี่หมูเด้งครับ
เออ
เลือดหมูครับ อืม ด้านน้ำ พริกครับเยิ้มครับ นะครับ อืม สุดครับสุดเจ้านี้ เนื้อยืดจริงๆครับ
พ่อยังพ่อ
อีกสักคำครับ อืม
อร่อย
ครับ อร่อยครับเจ๊บิ๊กครับ